ผู้เฒ่าเดินทางมาที่นี่ครับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคก ดินดิบ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองบัวโคกอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เข้าไปชมครับ อาคารหลังนี้ติดป้ายว่าชาวนา หม้อดินประเภทต่างๆครับ ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ ขึ้นไปดูชั้นบนกัน ขึ้นมาชั้นบน เป็นหม้อดินชนิดต่างๆครับ อืม เข้าใจเก็บรวบรวมของใช้วิถีภาคอีสานครับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคก ดินดิบ ตั้งอยู่บริเวณข้างถนนเลยครับ ถนนจากตัวอำเภอเมืองบุรีรัมย์มุ่งหน้าออกมาที่อำเภอลำปลายมาศ บริเวณแห่งนี้เรียกว่าบ้านหนองบัวโคก จากด้านบนนะครับ อันนี้คืออาคารประกอบของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน หนองบัวโคก เดินเข้ามาภายในบริเวณครับ จัดได้ดีมากครับ ยินดีต้อนรับ ดินดิบคาเฟ่ โอ้ นี่ข้างหลังจัดเป็นสวน เป็นกระบองเพชร จัดสวนได้ร่มรื่นดีมากเลยครับ เดินมาอีกหลังหนึ่งครับ อาคารสะสมสิ่งของต่างๆ
ตกใจหมดแล้ว อันนี้ใครมาดูไม่รู้ เอามาดูไฟแช็ก
เป็นภาพถ่ายของเจ้าของนะครับ
อันนี้โอ่งอะไร
เราเดินเข้าไปชมอีกอาคารหนึ่งครับ น่าจะเป็นการเริ่มต้นจากที่นี่นะครับ
เข้าไปดูก็ได้นะ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคก
จะหลอนๆนิดนึง คาราบาว
อ๋อ เป็นเครื่องมือดักสัตว์ชนิดต่างๆ
อุ้ยมีถึงปืน
โอ้โห ทุกชนิดเลย ดักสัตว์ ยิงสัตว์ โอ้ สะสมได้เยอะจริงๆครับ
โอ้ อะไรนี่
เครื่องมือทอผ้า
อันนั้นอะไรเนี่ย
ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย หมดเลยอัน
เป็นห้องเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยเก่า
ดูนาฬิกานี่ดิดู เอาวะเอาวะดู
ครับ
มันเป็น
อืม
มันเป็นเครื่องอะไรนะ
นาฬิกาลูก
มันมีเครื่องด้านใน
เครื่องมือดักสัตว์น้ำครับมุมนี้ แล้วก็เป็นไหชนิดต่างๆ สะสมได้เยอะจริงๆครับ
ตัวนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรงง
เครื่องดักหนูลูก
อันนี้ก็ดักนะนี่
มุมเครื่องมือประกอบอาหารมุมนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัย บัวชนิดต่างๆ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ทุกอย่างนำมาประดิษฐ์ประดอยเป็นงานศิลปะ
เก๋าไหมวันนี้
เก้าเก้า อันนี้ก็เป็นดอกไม้พื้นบ้านนะครับ ถ้วยกาแฟชนิดต่างๆ เจ้าของผู้สร้างพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคกก็คือท่านผู้นี้นะครับ ผศ.ธรรมนุวรธงชัย อาณาบริเวณกว้างขวางมากนะครับติดถนนเลย ลองชิมกาแฟโบราณครับ ท่านผศท่านยังอยู่ตรงนี้ไหมครับ
คุณพ่อเสียไปสิบปีแล้วค่ะ
แล้วภาพวาดนี่เป็นฝีมือท่านไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ยังเหลืออยู่ในแกลเลอรี่นะคะ ด้านนู้นก็มีนะคะพี่
คือภาพวาดนี่คือภาพวาดตัวท่านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านเป็นคนวาดเอง
อร่อย โอ้เข้ากับบรรยากาศเลยเนาะแต่งตัวเนาะ สุดยอดสุดยอดครับผม เนื้อที่เท่าไหร่ครับผม ตั้งใจด้วย
ดินดิบคาเฟ่
กาแฟโบราณที่ดินดิบอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ยกนิ้วให้ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมที่มาจังหวัดบุรีรัมย์เดินทางมาถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับออกมาอีกนิดหนึ่งเส้นที่จะไปอำเภอลำปลายมาศจะผ่านพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านหนองบัวโคกชื่อว่าดินดิบอยู่ติดถนนเลยเรียนเชิญมาแวะทานกาแฟเป็นกาแฟโบราณ อร่อยแล้วก็ชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ